โดเป็นเพียงแค่ยานพาหนะสำหรับการเดินทาง แต่คือสัญลักษณ์ขององค์การก้าวกระโดดทางเทคโนโลยี เศรษฐกิจและภาพลักษณ์ใหม่ของประเทศไทยบนเวทีโลก ตั้งแต่วินาทีแรกที่ขบวนรถสีเงินเงางามค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าสู่ชานชาลาเสียงชัตเตอร์กล้องและสายตานับร้อยที่จับจ้องล้วนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่านี่คือ ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ที่กำลังเริ่มต้นขึ้นจริงๆ ความร่วมมือระหว่างประเทศไทยและอิตาลีในครั้งนี้ ไม่ใช่แค่การซื้อเทคโนโลยีหรือการนำรถไฟจากต่างประเทศมาใช้งาน แต่เป็นการผสานองค์ความรู้ด้านวิศวกรรม การออกแบบและระบบความปลอดภัยระดับโลกของอิตาลี เข้ากับวิสัยทัศน์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของไทย รถไฟขบวนนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากดีไซน์อิตาเลียนที่ขึ้นชื่อเรื่องความหรูหรา ความล้ำสมัยและความใส่ใจในรายละเอียดตั้งแต่หัวขบวนที่ออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ ไปจนถึงภายในที่ให้ความรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ในลาวนอระดับพรีเมียมมากกว่ารถไฟทั่วไป เมื่อก้าวขึ้นมาภายในขบวนสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความเงียบ ความนิ่งและความนุ่มนวลขององค์การออกแบบห้องโดยสารถูกจัดวางอย่างมีพื้นที่ โปร่งโล่งเบาะนั่งออกแบบตามสรีระรองรับการเดินทางไกลโดยไม่เมื่อยล้า หน้าจอดิจิทัลแสดงข้อมูลการเดินทางแบบเรียลไทม์ ระบบไฟอัจฉริยะปรับแสงตามช่วงเวลา และระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงที่ตอบโจทย์ทั้งนักธุรกิจและนักท่องเที่ยว นี่ไม่ใช่แค่การเดินทางจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง แต่คือประสบการณ์ใหม่ของการเดินทางในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หัวใจสำคัญของรถไฟความเร็วสูงไทยอิตาลี สองพันยี่สิบหก คือสมรรถนะด้านความเร็วและความปลอดภัย ด้วยความเร็วสูงสุดที่ออกแบบมาเพื่อรองรับมากกว่า สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบควบคุมการเดินรถใช้เทคโนโลยีอัจฉริยะที่สามารถตรวจสอบทุกการเคลื่อนไหวของขบวนแบบวินาทีต่อวินาที ลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุและเพิ่มความแม่นยำในการเดินรถ การทดสอบหลายร้อยครั้งก่อนการเปิดตัวสาธารณะ เป็นเครื่องยืนยันว่าขบวนนี้พร้อมสำหรับการใช้งานจริงในระดับสากล โครงการนี้ยังมีความหมายอย่างยิ่งต่อเศรษฐกิจของประเทศไทย เพราะการมีระบบรถไฟความเร็วสูงที่ทันสมัย จะช่วยเชื่อมโยงเมืองหลักเมืองรองและแหล่งเศรษฐกิจเข้าด้วยกันในเวลาที่สั้นลงอย่างมาก จากที่เคยใช้เวลาเดินทางหลายชั่วโมง อาจเหลือเพียงไม่กี่สิบนาที ส่งผลให้การค้า การลงทุนการท่องเที่ยว และการกระจายรายได้เติบโตออย่างก้าวกระโดด เมืองที่เคยเป็นเพียงทางผ่านอาจกลายเป็นจุดหมายใหม่ของนักลงทุนและนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ สำหรับประชาชนทั่วไปรถไฟความเร็วสูงขบวนนี้คือการยกระดับคุณภาพชีวิตอย่างแท้จริง การเดินทางที่รวดเร็วตรงเวลาและปลอดภัยจะช่วยลดความเหนื่อยล้าจากการใช้รถยนต์ ลดปัญหาการจราจรและลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนซึ่งสอดคล้องกับแนวคิดการพัฒนาที่ยั่งยืนของโลกยุคใหม่ รถไฟไม่ได้เป็นแค่ทางเลือกแต่กำลังจะกลายเป็นหัวใจหลักของการเดินทางในอนาคต ภาพของขบวนรถไฟที่แล่นผ่านภูมิประเทศของไทย ไม่ว่าจะเป็นเมืองใหญ่ทุ่งนาหรือภูเขาคือภาพสะท้อนขององค์การผสานระหว่างเทคโนโลยีล้ำสมัยกับความงดงามของธรรมชาติไทย เสียงล้อที่แทบไม่ได้ยินความเร็วที่รู้สึกได้แต่ไม่กระแทก และทัศนียภาพที่เคลื่อนผ่านไปอย่างนุ่มนวลทำให้การเดินทางกลายเป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำ ไม่ใช่แค่การเร่งรีบไปถึงปลายทาง ในระดับนานาชาติการเปิดตัวรถไฟความเร็วสูงไทยอิตาลี สองพันยี่สิบหก ได้รับความสนใจจากสื่อทั่วโลก เพราะนี่คือหนึ่งในตัวอย่างของความร่วมมือข้ามทวีปที่ประสบความสำเร็จ ประเทศกำลังพัฒนาอย่างไทยสามารถก้าวขึ้นมาใช้เทคโนโลยีระดับแนวหน้าของโลก และปรับให้เหมาะสมกับบริบทของตนเองได้อย่างลงตัว สิ่งนี้ไม่เพียงยกระดับภาพลักษณ์ของประเทศ แต่ยังสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนจากทั่วโลก เบื้องหลังความสำเร็จนี้คือการทำงานอย่างหนักของวิศวกร นักออกแบบผู้เชี่ยวชาญด้านระบบรางและแรงงานนับหมื่นคนทุกน็อตทุกสายไฟและทุกบรรทัดของซอฟต์แวร์ถูกตรวจสอบอย่างละเอียดเพื่อให้มั่นใจว่ารถไฟขบวนนี้จะเป็นมาตรฐานใหม่ของระบบรางไทยในอีกหลายทศวรรษข้างหน้า นี่คือผลลัพธ์ของความมุ่งมั่นวิสัยทัศน์และความกล้าที่จะก้าวไปข้างหน้า ปี สองพันยี่สิบหก จะไม่ใช่แค่ตัวเลขในปฏิทินแต่คือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่เมื่อคนไทยจะได้สัมผัสการเดินทางที่รวดเร็ว ปลอดภัยและทันสมัยในระดับโลกรถไฟความเร็วสูงไทยอิตาลีไม่ได้เปลี่ยนแค่รูปแบบการเดินทาง แต่กำลังเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนโอกาสและเปลี่ยนอนาคตของประเทศ และในวันที่ขบวนรถออกตัวครั้งแรก เสียงปรบมือและรอยยิ้มของผู้คนบนชานชาลาคือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดว่าโครงการนี้มีความหมายมากแค่ไหน นี่ไม่ใช่แค่การเปิดตัวรถไฟแต่คือการประกาศให้โลกรู้ว่าประเทศไทยพร้อมแล้วที่จะก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของระบบคมนาคม พร้อมเชื่อมต่อกับโลกด้วยความเร็ว ความมั่นใจและความภาคภูมิใจ นี่คือเรื่องราวของรถไฟความเร็วสูง ไทยอิตาลี สองพันยี่สิบหก เรื่องราวของความร่วมมือข้ามพรมแดน เรื่องราวของเทคโนโลยีที่เปลี่ยนชีวิต และเรื่องราวของอนาคตที่กำลังแล่นเข้ามาหาเราอย่างรวดเร็ว หากคุณกำลังมองหาสัญญาณขององค์การเปลี่ยนแปลง นี่แหละคือหนึ่งในสัญญาณที่ชัดเจนที่สุด และการเดินทางครั้งใหม่นี้เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น